สวัสดีค่ะ จินตนา Channel ค่ะมื้อนี้ค่ะ ลงแนวทางรัฐบาลไทย ของหนุ่มภูพานค่ะ คุณผู้ชมรัฐบาลไทยของงวดที่ผ่านมาค่ะ ของเพิ่นเขาอยู่เด้อค่ะ จินตนาลงให้บ่ทันซื่อๆค่ะ คุณผู้ชม ช่วงนี้ กระท่อนกระแท่นนะคะ ลงบ่สม่ำเสมอ ขอโทษขออภัยคุณผู้ชมหลาย ๆ ค่ะ แล้วก็ขอขอบพระคุณค่ะก็ยังคงความติดตามเอาไว้อยู่คือเก่าเนาะค่ะเนาะ จินตนาก็ขอโทษหลาย ๆ ที่ลงให้บ่ทันค่ะ แนวทางรัฐบาลไทยหลายเซียนมากเลยค่ะ คุณผู้ชมที่เขางวดที่ผ่านมาค่ะ ของพอเซียนเพ่งของปูคำส่วนสามตัวเลยค่ะ คุณผู้ชมแล้วก็อันงวดออก392ไหมคะคุณผู้ชมของหนุ่มภูพานเขาตรงๆเลยค่ะสี่ตัวมาทั้งสามตัวเลยค่ะ แล้วก็ของเซียนกุดจับค่ะ คุณผู้ชมกับเขาคือกันนะคะ ของเซียนอ้ายหนุ่มเซียนอุดร ของไม่มีสามตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกบ่เขาค่ะมาตามต่อใหม่ค่ะ คุณผู้ชมของงวดวันที่ 16 กรกฎาคม 2568 ค่ะไล่รัฐบาลไทย จะเข้าหรือจะหลุดไม่มีใครรู้นะคะให้คุณผู้ชมพิจารณาเอาเองค่ะเอาก่อนอื่นกะพาคุณผู้ชมย่างเบิงบรรยากาศก่อนเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะโอ้ยตั้งเป็นหวัด อากาศร้อนๆค่ะ คุณผู้ชมตะบาน มาที่มาพักผ่อนกัน ริมเขื่อนค่ะเขื่อนอุบลรัตน์ค่ะ คุณผู้ชมเบิ่งเพิ่นจับปลาหน้านี้เขาบอกว่าห้ามจับปลาซั่นเพื่อให้ปลาฟักไข่ว่าซั่นค่ะ คุณผู้ชม ช่วงเวลา ให้ปลาจับไข่ฟักไข่พะนะ
อยู่นี่ปะ
เอาตรงนั้นเหรอ
อยู่แซง ไม่มีหมองเด้ ฉันทำมาจะลงไปถึงเลย
ตรงนั้น
เรื่องไหน
นี่
นี่ปะ ที่สาปูรอดนี่ไปค่ะ
ห่วย มีตัวลงมานอนแม่เย็นกว่าหมองนั่นปะโต๊ะคนเต็นนะเต็นก่อน เออนั่งตรงที่มันโล่งๆ เอาไปเบิ่งรัฐบาลไทยค่ะ คุณผู้ชมของหนุ่มภูพานค่ะ ค่ะ รัฐบาลไทยของหนุ่มภูพานวันที่ 16 กรกฎาคมค่ะ คุณผู้ชม วันที่ 16 กรกฎาคม รัฐบาลไทยหนุ่มภูพานให้ 7364 ค่ะ 736 แล้วก็ 4 4 ตัวนี่ต้องมา 1-2 ตัวค่ะ คุณผู้ชม เพิ่นจับประกบคู่ให้มี 76 86 73 78 ค่ะ แนวทางรัฐบาลไทยมี 4 คู่บนและล่างค่ะ คุณผู้ชม งวดที่ผ่านมาแนวทางของหนุ่มภูพานเข้าค่ะ คุณผู้ชม 3 ตัวนะคะ แล้วก็ 2 ตัว แต่ละงวดของเพิ่นเข้าดีๆ ค่ะ คุณผู้ชม เป็นแนวทางที่ตรงกันกับรัฐบาลไทยที่ออกมาเนาะค่ะ คุณผู้ชมเห็นแล้วก็แคปหน้าจอเอาไว้เด้อค่ะ คุณผู้ชมเอาไว้ดูนะคะ ดูเป็นแนวทางค่ะ แนวทางก็มีเข้ามีหลุด ถ้าหลุดก็ขอโทษขออภัยแทนเจ้าของแนวทางเพิ่นค่ะ หนุ่มภูพานเพิ่นก็ได้มาจากการคำนวณ เพิ่นก็บ่รู้คือกันค่ะว่าแนวทางที่ให้มานี่สิเข้าหรือสิหลุด เพิ่นก็บ่รู้คือกันค่ะ คุณผู้ชม ก็เลยได้เหมือนเป็นการคาดเดา เดาแบบมีหลักการ เดาแบบมีสูตรเนาะค่ะเนาะ มีครูบาอาจารย์ เพราะฉะนั้นก็ให้คุณผู้ชมพิจารณาเอาค่ะ ถ้ามักกะจัด ขัดกะผ่านค่ะ คุณผู้ชม ขอขอบคุณหลายๆ ค่ะ ที่เข้ามาเบิ่งแนวทางนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับจินตนานำแน่เด้อค่ะ คุณผู้ชม อันแม่นยากปานใดก็หาแนวทางมาให้คุณผู้ชมได้เบิ่งคือเก่าค่ะ แต่ว่าอาจจะช้าแน่ หรือว่าบ่ตรงเวลาแน่ก็ขอโทษขออภัยค่ะ คุณผู้ชม จินตนาบ่พร้อมค่ะ การงานก็บ่ได้ทำแล้วค่ะ คุณผู้ชม ตอนนี้ แล้วก็รายได้ก็ไม่มี มานั่งเฮ็ดแนวทางอยู่มันอาจสิบ่นั่นเนาะค่ะ ก็เลยแล่นหน้าแล่นหลังอยู่ค่ะ คุณผู้ชม นี่แหละดิ้นรนนะคะ เอา ขอให้คุณผู้ชมทุกท่านทุกคนโชคดีนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ